สวัสดีค่ะ อยู่จังหวัดบึงกาฬค่ะ เขาจะเข้ามาในเมืองบึงกาฬนะคะ อันนี้จะเป็นทางลัดไปถนนมิตรภาพนะคะ ไอ้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าค่ะ นี่สามารถขับรถไปได้เลยค่ะ เพราะว่ายังทางเปิดแล้วนะคะ หรือเรียกว่าสายเลี่ยงเมืองนะคะตัดใหม่ค่ะ เลยถ่ายบรรยากาศเส้นทางลัดที่จะไปหนองคายเส้นนี้ให้ดูนะคะ นี่สองสี่สี่ค่ะ เขาเรียกว่าถนนสองสี่สี่นะ เป็นเส้นตัดใหม่ค่ะ ที่จะไปหนองคายนะคะ บนเขาเมืองบึงกาฬค่ะหากจะเข้าเมืองบึงกาฬก็ตรงไปค่ะ ถ้าจะเข้าเมืองบึงกาฬก็ขับรถตรงไปนะคะ สักพักหนึ่งค่ะก็สิเข้าตัวเมืองค่ะ และแล้วดิฉันก็ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะบึงกาฬวันนี้ฝนไม่ตกค่ะ สบายๆฝนไม่ตก อันนี้เป็นโชว์รูมรถฮอนด้า ส่วนใหญ่เป็นโชว์รูมรถที่อยู่ไปทางเป็นหนองคายนะคะ อันนี้มาทางบางโคนค่ะ โชว์รูมรถฮอนด้า ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเข้าตัวเมืองบึงกาฬค่ะ เป็นเมืองเล็กๆสงบสงบเพราะกำลังมีการก่อสร้างอยู่นะคะ ไทยเมืองค่ะ นี่ก็บรรหาวบึงกาฬ และแล้วเราก็ขับรถตรงไปนิดนึง นะคะ มาดูเมืองกันค่ะว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นปตทค่ะ เมืองในตัวเมืองบึงกาฬมีปตทอยู่สามปตทนะคะ ตรงกลางเมืองที่หนึ่งแล้วก็มองนี้แล้วก็ทางออกไปหนองคายมองหนึ่งนะคะ เป็นสามหม่องค่ะ วิทยาลัยเทคนิคเลี้ยวซ้ายมือนี้นะคะ นี่ วิทยาลัยเทคนิคนะคะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าตัวเมืองบึงกาฬแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีตึกราบันทองนะคะ อันนี้ที่พักกันหลายค่ะฝั่งนี้ มีที่พงที่พักนะคะ และแล้วเราก็ตรงไปบิ๊กเสือบึงกาฬ บิ๊กเสือบึงกาฬนะคะ ดีเอฟก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้บิ๊กเสือ หลังจากนั้นดิฉันก็ ห้าสิบเจ็ดแล้วห้าแปดห้าเก้าหกสิบอีกสามนาทีก็สิบโมงพอดีนะคะดิฉันก็จะเข้าไปทำงานเลยค่ะนี่ค่ะ จะมีสี่แยกไฟแดงนี้นะคะ สี่แยกไฟแดง เลี้ยวซ้ายไปหนองคาย ไปทางนาคือเขาเมืองค่ะไปน้ำโขงนะคะเลี้ยวขวาไปนครพนมค่ะ เอาไฟเขียวตัวนี้ ไฟเขียวแล้วดิฉันออกซ้ายไปก่อน เพราะว่าดิฉันก็จะประทันไฟแดงนะคะ ดิฉันขออนุญาตเลี้ยวเออ ซ้ายไปก่อนนะคะ นี่นะคะจะไปทางหนองคายค่ะ และแล้วดิฉันก็ จะทำหน้าที่ แล้วเราจะเลี้ยวตรงไหนเนี่ย งง งงว่าฉันต้องเลี้ยวตรงไหนค่ะอะไรประมาณนี้ อันนี้แมคโครนะคะ แมคโครแมคโคร และแหละอันนี้เขาก็สอคนก็สลายเติบ เป็นสกสบึงกาฬ ดิฉันก็สิทำหน้าที่ยูเทิร์นกลับนะคะ ยูเทิร์นกลับค่ะโอ้ยตาย ยูเทิร์นกลับอุ้ย ภูเขาสวยมาก สวยจริง รถว่างค่ะ รถว่างนะคะ นี่ เขาก็ยูเทิร์นค่ะ มาเพียงความสนใจ ตรงไปค่ะ นี่ ตรงไปปุ๊บแล้วเราก็ จะทำหน้าที่ออกซ้ายตรงนี้นะคะ เฮ้ย ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเออ เขาเรียกว่า ร้านอาหารที่คนนิยมมาทานที่นี่เยอะมากฝั่งซ้ายมือนะคะเต็มเลย เรายิงกันตรงไปค่ะ ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันในตัวเมืองบึงกาฬค่ะเดี๋ยวพาเลาะค่ะเฮเวียกแล้วเดี๋ยวพาเลาะนะคะ เข้าปั๊มก่อน มาเป็นความตั้งใจ นี่ค่ะปั๊มน้ำมัน เข้าตรงนี้แล้วก็ได้ นี่ไงค่ะ ฝั่งนี้คือริมโขงนะคะ แหล่งเขาเรียกว่าแหล่งช้อปปิ้งของคนบึงกาฬค่ะเขาจะมีตลาดนัดค่ะถนนคนเดินค่ะแล้วก็เวลามีงานมีการเขาจะมาจัดตรงนี้นะคะเขากำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ นี่น้องหญิงเลยเอาบรรยากาศมาให้เมืองค่ะเขาก่อสร้างอยู่ เนี่ยสุดเขตแดนสยามอีสานเหนือนะคะ ก่อสร้างใหญ่มากมีลานพญานาคด้วยนะ นี่นะคะ แต่บรรยากาศที่เมืองค่ะ ลานกิจกรรมใครๆก็ชอบ น่าลุ้นทีเดียวค่ะ ขับรถต่อไปค่ะ ตรงไปเรื่อยๆถ่ายบรรยากาศริมฝั่งโขงให้ดูค่ะบริลงรถนะคะ ขับรถชมเมืองหนองคายให้เมืองค่ะ ให้ดูว่า เอ๊ะเมืองหนองพลบึงกาฬบอกพี่ค่ะ เมืองบึงกาฬนะคะไม่ใช่หนองคายค่ะบึงกาฬค่ะ แต่ก่อนบึงกาฬก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดหนองคายนะคะ ต่อไปนี้แยกเอกเทศเป็นบึงกาฬแล้วค่ะจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ ทายให้เมืองอันนี้เขามีพึ่งจัดงานแล้วงานแข่งแข่งเรือแล้วนะคะเขากำลังเก็บเต็นท์เก็บหยังค่ะ มาไม่ทันงานแข่งเรือจ้า ถ่ายบรรยากาศสวยๆให้ดู นี่นะคะ ลานใหญ่มากยาวมาก เป็นเมืองเล็กค่ะ เมืองเล็กจะวางเงียบสงบนะคะ เป็นเมืองเงียบสงบค่ะ นี่ครับรถวนไปค่ะ แล้วก็ไปที่เราจะผ่านเทศบาลเมืองบึงกาฬนะคะตรงนี้ค่ะ สำนักงานเทศบาลเมืองบึงกาฬหลังจากนั้นเราก็จะขับรถเข้าไปในเมืองฝั่งตลาดสดค่ะ นี่เทศบาลเมืองบึงกาฬค่ะ เราขับรถตรงไปค่ะ แล้วเราก็จะผ่านตลาดสดแล้วก็ เห็นหน้าโรงพยาบาลนะคะแล้วก็เขาก็จะออก ปิดจ็อบ ในการรีวิวอำเภอเมืองบึงกาฬให้ดูนะคะ ไปเลยค่ะ ก็เหมือนเหมือนที่บ้านเขาเวลามีงานศพเราไม่ต้องมาจัดเลยนะ ตรงที่อยู่เวลาเอาศพเคลื่อนย้ายไปวัดน่ะ เขาเออโลงศพเขาทำให้เราหมดเลยนะ อืมเขาทำให้หม ทุกสิ่งทุกอย่างเลย แม้กระทั่งแบบมีไมโครโฟนมา แม้กระทั่งวางโต๊ะจัดซุ้มจัดอะไรเขาจัดให้เลยนะ เราไม่มายุ่งเลย อืม ใช่ อืม แต่เขาใช้เยอะนะบุญกุศลน่ะ เจเอ็นเขาบอกเจเอ็นเขาบอกเรียนเชิญนะคะเขาบอก <laughs> เรียนเชิญอะไรล่ะ ใครจะไปล่ะ อืม
มันจะซื้อทีนึง สอง ไม่เป็นไรไม่ส่งไม่เป็นไร
อืม อ๋อเขาจะส่งการ์ดให้ ส่งส่งมาทีหลังแล้วละจ้ะเดี๋ยวฉันไปหมดแล้วจ้ะ
ครับ
เออฝากเรียนเชิญบริษัทด้วยนะคะ ได้ค่ะ
จัดไปจัดไปพี่นิดเร่งงานแล้วจังหวัดละวันจังหวัดละวัน
อืม เดี๋ยวต้องโทรรายงานคุณชน
รถรถรถผมเมื่อวันก่อนอ่ะ
หืม
ผมก็ไปอัดผมก็ไปล้างร้อยหนึ่งเพราะที่นี่มันล้างเครื่องฟรีอ่ะเครื่องฟรี
อืม
ล้างเครื่องยนต์ฟรีแล้วก็ล้างสีหนึ่งร้อยบาท
อืม
ผมก็ล้างสีหนึ่งร้อยพี่ล้างเครื่องเร็วพอล้างเครื่องเสร็จปุ๊บ ขยับรถเข้ามาจอดที่ที่หน้าห้องน้ำกลับมาสตาร์ทไม่ติดโอ้ย ด้วยเลย มันไม่ติดเอออย่าเจออะไรวะเหี้ยขยับ ขยับ ไอ้ไอ้ขั้วแบตเตอรี่ที่จะติดแล้วมันก็แน่นปึ๊กอะแล้วโชคดีสตาร์ทติดเออขับรถไป ไปไหว้พระเสร็จเฮียสตาร์ทจะไม่ติดอีกแล้วแน่ๆทุกอย่างเฮียเปิดฝากระโปรงใหม่ไอ้สตาร์ทติดเลยเริ่มไม่ดีแล้วเว้ย
อืม
เอาไปไอ้ร้านตรงเลยเมเจอร์ไปไม่อยู่อีกนั่นแหละ
พี่พลตะ
โทรไปหาช่างเก่านะ
พี่พลเคยซื้อตะขอปะ ตะขอตู้เหล็กไหม
เอ่อ test ยังไงไม่เคยเจอไม่เคย
ตะ ตะขอตะขอ
ครับไม่ไม่เคยเจอ test ว่า
ขายชุดเท่าไหร่ถามให้ค่ะ
ขอขายเป็นชุดเท่าไหร่
สี่อันไง
อ๋อสี่อันไม่รู้อันหนึ่งเหมือนจะสิบห้าบาทสิบเจ็ดบาทอ่ะหรือหรือสามสิบสี่อันนึงอ่ะสิบห้าบาทสิบเจ็ดบาท
มันใช้ตู้ตู้มันใช้ร่วมกันได้ไหม
ประมาณนั้น
ของตู้เหล็กเราน่ะ
เอ่อ ของก็ของคนอื่นน่าจะใช้ไม่ได้ของเราต้องใช้ของเรา
อืม
ตะของอไม่เหมือนกัน
เออ
องศางอไม่เหมือนกันครับเวลาเวลาเข้าริมเอาไปริมตรงที่เป็นคล้ายๆตัววีอ่ะ ของผมมันเป็นแบบตัวเอสใช่ไหมแต่ แต่แต่หัวมันจะเป็นเหมือนตัววีเข้าไป เอ่อเข้าไปล็อกกับตัว ตัวที่มีเหล็กเป็นรู ครับแล้วก็โค้งลงมาแล้วเป็นตัววีขึ้นไปแต่อันนี้ก็เอาแผ่นชันที่มีเหล็กเข้ามา เสียบเข้าไป คือการการเอียงขององศาแต่ละบริษัทเอียงไม่เท่ากัน รูเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
อืมเพราะว่าเนื้อเห็นมันเป็นใหญ่ๆไง
ครับคือคือตำแหน่งตำแหน่งที่มันมันย้อยลงมาเป็นตัววีอ่ะมันตำแหน่งความลึกมันของแต่ละบริษัทมันไม่เท่ากัน เลยใช้รวมกันไม่ได้
สะพานมิตรภาพเสร็จแล้วอ่ะ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าเสร็จแล้วนะคะ ยังไงคน สวยงามทีเดียวรถวิ่งเอ้ยไฟแดงเหรอมาค่ะไม่ได้มองไฟแดง พี แอล สามห้าสอง เอ็น มีของไหมเนี่ยโอ้ย
ไอ้รัฐมนตรีก็ยังไม่ได้ถวายสัตย์กันใช่ไหมที่ว่าคนใหม่อ่ะ
ไม่รู้ไม่
รัฐมนตรีสิบกว่าคนยังไม่ถวายสัตย์ก็ยังงง
ไม่ไม่ได้ดูข่าวเลยจ้ะ <laughs>
ก็เลยงงๆยังไม่ได้ถวายสัตย์เลยไปไปประชุม เจ บี ซี บี ซี อะไรกระทรวงกลาโหมจะเปิดด่านอย่างเดียวเลยก็เลยงงไอ้ห่าทหารเขาก็ปิดจะเป็นจะตายมึงก็จะจ้องแต่เปิดด่านยังขนาดยังมึงยังไม่ได้ถวายสัตย์เลยนะมึงจะเปิดด่านอีกแล้วมึงบอกว่าโดนประเทศที่สามกดดันในบ้า
อืม ใครล่ะ
มึงเป็นถึง ทหารไงผบทบทหารบกเก่าหรืออะไรเนี่ยมึงเป็นทหารถึงทหารบกเก่าเนี่ยมึงต้องจะเปิดด่านอย่างเดียวเลยเขาก็ด่ากันโคม
อืม อืม
คนอื่นเขาปิดกันจะเป็นจะตาย